สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง kruis channel วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องล้อแม็ก Vintage 3 ชิ้นนะครับ พอสังเกตนะครับจะมีหมุดแบบนี้นะครับนี่หมุดจะต้องสภาพดี และจะต้องมีตาสัญลักษณ์มาตรฐานของญี่ปุ่นด้วยนะครับ ดูภายในด้านหลังหัวน็อตจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ ไม่ผุไม่กร่อนนะครับ นี่เป็นล้อ 3 ชิ้นนะครับ นี่จะมีน็อตขันฝาอยู่ครบ เวลาเราจะเลือกซื้อล้อ Vintage เราก็ต้องดูทุกด้านเลยนะครับ โลโก้พวกนี้เป็นส่วนสำคัญ นี่นะครับยี่ห้อ ที่สำคัญต้องดูขนาดล้อด้วยนะครับ ว่ามาใส่กับรถเราได้หรือไม่ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ นี่ก็โครเมียมก็ยังอยู่ในสภาพดี ก่อนที่เราจะเลือกซื้อล้อนะครับ เราต้องตรวจสอบรูน็อตมีปัญหาไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อ Vintage นะครับ ต้องดูทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ว่ามีรอยแตกร้าวไหม มีการปั๊มตาสัญลักษณ์ที่ชัดเจนไหม อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับสำหรับการเลือกซื้อล้อ Vintage ไม่ว่าจะติดล้อบิ๊กฟุตมา หรือเขาแกะยางมาแล้วนะครับ ก็ต้องตรวจสอบดูสภาพของน็อต ที่สำคัญอย่าลืมเช็คดูรหัสโค้ดต่างๆนะครับ ที่เขาติดสติกเกอร์มา ล้อ 3 ชิ้นเป็นล้อที่เล่นไม่ยากนะครับ และอนาคตก็จะมีแต่ราคาแพงขึ้นแพงขึ้นนะล้อ Vintage พวกนี้ที่ราคามันแพงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีผลิตแล้ว มันจึงเป็นสินค้าแบบ rare item หาซื้อได้ยาก ก็คือถ้าอยากได้จริงๆก็ต้องรอจังหวะว่ามีใครจะขายเปลี่ยนมือไหม หรือของที่มาจากญี่ปุ่น ทั้งกระจกนะครับ แบบติดตรงแก้มฝาแก้มนะครับ พวงมาลัยลายไม้ นี่ถือว่าเป็นของ Vintage ที่กว่าจะทำมันทำได้ยากมากนะครับ ไม่คุ้มค่า อันหนึ่งราคาไม่ถึงพันอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ